เด๊ดสะมอเร่ คืออีหยังมาถามมาก็กล้าตอบ ตอนเด็กๆนี่ได้ยินบ่อย นี่เคยเป็นเด็กเด้นี่หนูนี่หนูไปศึกษามาให้แล้วจากวิกิพจนานุกรมคำว่าเด๊ดสะมอเร่ที่เราเข้าใจว่ามันแปลว่าตายแม่นบ่จริง ๆ แล้วมันมาจากเพลงอิตาเลียนที่ดังมากๆเลยในสมัยก่อนชื่อว่า That's amore สำเนียงเขาอีหลีเด้ amore แปลว่าความรักพอบ้านเราเอาเข้ามาปุ๊บก็ออกเสียงเพี้ยนไปนิดนึงจาก That's amore กลายเป็น เด๊ดสะมอเร่ จากเพลงของดีนมาร์ติน ซึ่งแบบหวานๆเนาะชื่อเพลงเพราะมากเลย นั่นคือความรัก That's amore ก็เอามาออกเสียงเพี้ยนปุ๊บ เด๊ดสะมอเร่ ตายจ่อยว่าสันออกเสียงต่างกันได้สู That's มาจาก that is ซึ่งแปลว่านั่นคือ แต่คำว่า dead dead มันแปลว่าตายเด้สูออกเสียงผิด ความหมายเพี้ยนแล้วซึ่งน่ากลัวเลยเด้นี่รู้รู้รู้กันแค่นี้เด้เจ้าของเพลงรู้นี่ ตกใจเด้สุเด้หัวจนตดแตก คือตลก หัวเราะจนตดแตกจังสิเลยเนาะ เนาะสู้ก็มาหาบอกชาวบ้านเนาะอะสอนเลยเขานี่ หัวเราะภาษาอังกฤษนะคะ laugh laugh ส่วนตดนี่ fart fart จะพูดว่าเมื่อกี้นี่เราได้หัวเราะไปแล้ว แล้วมันก็ตดแตกนำพูดถึงอดีตเนาะจบสิ้นไปแล้วเด้ใส่ past simple. I laughed so hard till I farted. I laughed so hard คือฉันหัวเราะอย่างหนักเลยฉันพูด till I farted ก็คือจนฉันตดฉันแตกอะสู้อยู่ใส่นี่ มันอายเขาเด็ไปหาเข้าห้องน้ำให้มันเรียบร้อยเด้นี่เออ